สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่กับก่อนเตะวันนี้นะ วันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของยูโรป้าลีกอันนี้ก็เรียกว่าน่าสนใจเพราะว่าในค่ำคืนที่จะถึง เอาใหม่เดี๋ยวก่อน ขอพูดให้ถูกก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ เรียงประโยคให้ดูก่อนนะ คือคืนวันที่ 9 เช้าวันที่ 10 โอเค โอเคนะ โอเคก่อนนะ คืนวันที่ 9 เช้าวันที่ 10 สิ่งที่คุณจะได้พบก็คือตอนมันเตะตั้งแต่ เที่ยงคืน 45 นาทีถึงตี 3คืนวันที่ 9 นะจ๊ะ ก็ตามไปดูกันได้นะ มีทั้งหมด 8 คู่เลยทีเดียว 1 2 3 4 5 6 7 8 ยูโรปาลีกเรียกว่าน่าสนใจในทุกคู่เลย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทั้ง กี่คู่นะ ทั้ง 8 คู่เลย แล้วก็ ลุงจะทิ้งในส่วนของ ช่องที่ถ่ายทอดสดไว้ให้ด้วยใน description ก็ตามไปดูกันได้นะจ๊ะ ส่วนคนไหนที่มองว่า เฮ้ย เจ้านี้น่าสนใจ เจ้านี้น่าจะชนะอะไรอย่างเงี้ย ลุงก็จะทิ้งไว้เช็คเช่นเดียวกันนะ อยู่ใน description เหมือนกันเลย มาเรามาดูกันก่อนเลยในส่วนของคู่แรกจ้า สปอร์ติ้ง ลิสบอนพบกับอาร์เซนอลนะจ๊ะ คู่นี้ก็ต้องเรียกว่าน่าสนใจและแน่นอนว่าคนที่จะนำชัยก็มีโอกาสที่จะชนะก็คืออาร์เซนอลนะจ๊ะ เวลาการแข่งก็คือเที่ยงคืน 45 นาที คู่ที่ 2 เอเอส โรม่าพบกับเรอัลโซเซดาดนะจ๊ะ เวลาเตะก็คือเที่ยงคืน 45 เช่นเดียวกันสำหรับคู่นี้ ต้องเรียกว่ามีความใกล้เคียงกันพอสมควรเลย แต่ว่าให้น้ำหนักมานิดนึงใน ทีม เอเอส โรม่าค่อนข้างจะให้น้ำหนักไปทางนี้หน่อยหนึ่งนะ ให้มานิดนึงไม่ได้ให้เยอะให้มันนิดเดียวไม่เหมือนอาร์เซนอลให้เยอะหน่อย สมมติให้อาร์เซนอล 10% อะไรเงี้ย เอเอส โรม่าอาจจะให้แค่ 5% อะไรแบบนี้นะ โอเค อีกคู่หนึ่งจากเวลาเที่ยงคืน 45 นาทียูเนียนเบอร์ลินพบกับยูนิชงแซงกิลุส คู่นี้ก็ต้องบอกว่าให้น้ำหนักไปทางยูเนียนเบอร์ลินมาก มากมากใช้คำว่ามากนะ ไม่ใช่มากนะมากนะ อันนี้ก็ยูเนียนเบอร์ลินจะได้น้ำหนักมากพอสมควรเลย โอเค อีกคู่หนึ่งเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเช่นเดียวกัน เรเวอร์คูเซนพบกับ เฟเรนวารอสซี่ คู่นี้ให้น้ำหนักไปทางเลเวอร์คูเซนเยอะเลย ใช้คำว่าเยอะเลยนะ นี่ประโยคนี้ชัดเจนนะ เยอะมากนิดหน่อย3ระดับนะ3เลเวลนะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะลุงให้3ระดับ3เลเวลนะคู่ ก็อันนี้ก็คือตอนคู่เที่ยงคืน 45 ทั้งหมดเลยนะ เรามาทวนกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวจะดูน้ำหนักที่เดี๋ยวจะจำน้ำหนักไม่ได้ไง แต่เดี๋ยวลุงจะทิ้งไว้ใน description ด้วยน้ำหนักขนาดเท่าไหร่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 เลยสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับอาร์เซนอล อาร์เซนอล มีโอกาสชนะนิดหน่อย เที่ยงคืน 45 เอเอส โรม่าพบกับเรอัลโซเซดัส เอเอส โรม่ามีโอกาสชนะนิดหน่อย เที่ยงคืน 45 ยูเนียนเบอร์ลินพบกับยูนิชงแซงกิลุส ยูเนียนเบอร์ลินชนะ มีโอกาสชนะ เยอะ โอเคนะมีโอกาสชนะเยอะเที่ยงคืน 45 เลเวอร์คูเซ่นพบกับ เฟเรนวารอสกี้ เลเวอร์คูเซ่นมีโอกาสชนะมาก โอเคนะอันนี้ชัดเจนนะคุยกันชัดเจนนะอันนี้เราเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ชัดเจนอันนี้จะเป็นบอดี้รอบนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์โผล่ออกมาไปตามหาเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ก็เลยใช้คำว่า นิดหน่อยเยอะมากแบบนี้น่าจะโอเคสุดตามลำดับเลยตามเลเวลเลย อีกคู่หนึ่งจากตี 3แมนยูพบกับเรอัลเบติกแมนยู ตี 3นะแมนยูมีโอกาสชนะเยอะ เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วใช้คำนี้ก็โอเคนะสีสวยนะจะมาสีสวยนะโอเคอีกคู่หนึ่งยูเวนตุสพบกับไฟบวกนะจ๊ะเวลาตี 3เช่นเดียวกันยูเวนตุสมีโอกาสชนะเยอะ อีกคู่หนึ่งจ้าชักตาโดเนตพบกับ เฟเยนูส คู่นี้ เรียกว่า ได้ลุ้นทั้ง3หน้าเลย ชนะ เสมอแพ้3หน้าทั้ง2ทีมมีหมดมีโอกาสหมด คู่นี้ต้องตามไปดูกัน อีกทีหนึ่งนะจ๊ะอันนี้บอกประมาณนี้เพราะว่าคู่นี้แบบมีโอกาสแค่แบบ ใกล้เคียงกันอีกคู่หนึ่งคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะจ๊ะกล่องของยูโรปาลีกนะจ๊ะตี 3เหมือนกันเรียกว่าเตะพร้อมกันเลยนะเปิดไปเลย4จอไม่ดู4จอก็ดูไม่ทันนะบอกตรง เซบีย่าพบกับ เฟเนบาเซ่ขออภัยนะเฟเนบาเซ่นะจ๊ะ เซบีย่ามีโอกาสชนะ มาก อ้าว เป็นไงเรียกว่าครบเลยนะทั้ง8ทีมนะ8คู่16ทีมสำหรับค่ำคืนนี้ยูโรปาลีกก็ถ้าใครดูก็ดูนะแต่ว่าดูตี 3ถ้าตื่นเช้าทำงานไม่ไหวมาว่าลุงไม่ได้นะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า